สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บชาแนลนะคะ วันนี้สาวลาวจะพามากิน เวลาย่างนะคะ กินหมูสะเต๊ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวสาวลาวจะพาไปแซ่บหมูสะเต๊ะ อันนี้ก็เป็นวิธีย่างเนาะ ตอนนี้เราเอาลงอย่างนี้ เราก็มาจุ่มๆน้ำแบบนี้ เราก็มาขึ้นย่างเนาะพี่น้อง มาย่างแบบนี้นะคะ วิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ พอย่างหมูสะเต๊ะเสร็จนะ เราก็จะมานึ่งฟักทองพี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาฟักทองลงนึ่งนะคะ ฟักทองชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ทองมันๆเลยเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆ เราก็เอาลงหม้อเสร็จเราก็จะรอมันสุกเนาะ พอนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อไว้ พอฟักทองสุกแล้วเราก็จะมาดูกันนะพี่น้อง โอ้โห สวยค่ะ พอฟักทองสุกแล้วสีของเขาสวย สวยไหมคะ โอ้โห สีสันสวยงามน่ากินมากเลยค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บเช่นเก่าเช่นเคย วันนี้สาวลาวก็ตำปลาร้า แล้วก็หมูสะเต๊ะ แล้วก็แคบหมู แล้วก็ฟักทองนึ่งนะพี่น้อง มีทั้งของคาวของหวานวันเนี้ย เรามาชิมกันเลย มื้อนี้ใส่ช้อนเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตำมื้อนี้เผ็ดหลาย ผักข้างเคียงของเราก็มี ยอดกระถินอ่อนๆ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักดองกินกับหมูสะเต๊ะเนาะ เผ็ดได้ใจพี่น้องเอ้ย มีทั้งของคาวและของหวานเลยอะ เด้อพี่น้องเด้อ ยั่วๆ มื้อนี้สิออกตำออกหวานแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง สิลองกินสามรสเบิ่ง ผักบุ้งกับส้มตำ เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บเลย เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแท้ กระถินนี่สาวลาวเก็บมา ก้านอวบๆ พี่น้อง เผ็ดขนาด หอมมะกอกพี่น้อง หอมมะกอก หอมน้ำปลาร้า หอม มัน พอกินของคาวเสร็จมาต่อของหวานเลยพี่น้อง ฟักทองมันๆ ฟักทองแก่มันๆ หอมๆ น่ากินให้นะคะ มันมากเลยพี่น้อง เด้อ ใผอยากกินนึ่งหมากอึกับสาวลาว สุดใจแล้วมื้อนี้ มีทั้งของคาว มีทั้งของหวาน เนี่ยฟักทองเขาจะเป็นมันๆ พี่น้อง มันแล้วก็หอม เวลาเขาจะสุกอะ เวลาเรานึ่งอะ ถ้าเขาจะสุกอะ กลิ่นมันจะหอมออกมา แสดงว่านึ่งฟักทองสุกแล้ว สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยนะคะ ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาด้วยนะคะ หากท่านใดอยากคอมเมนต์มาใต้คลิปก็คอมเมนต์มาได้เนาะ อยากให้สาวลาวเฮ็ดจั่งใด ทำอาหารอะไรวันนี้ มาใต้คลิปได้เลยนะคะ